นะคะ เดี๋ยวเรามาดูฟาสฝาสีทองกันว่ามันอัปเกรดพรีเมียมขึ้นมายังไงฟาสพลัสนะคะ ตัวนี้ฟาสพลัสฝาสีทองเนาะตัวนี้จะเป็นสูตรผสมติดง่ายลูกดกคอกแตกนะคะ ตัวนี้สารสกัดจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันกับตัวฝาสีเหลืองเลย แต่ฟาสพลัสฝาสีทองตัวนี้นะคะ จะช่วยในเรื่องลูกผสมติดง่ายนะ กลับสัตว์ชัดเจนค่ะ แล้วก็กลับสัตว์ตามรอบเนาะฮีตตรงรอบผสมติดง่ายนะคะ ตัวนี้ พรีเมียมเพิ่มขึ้นยังไงก็คือจะเป็นสูตรพรีเมียมที่เพิ่มจุลินทรีย์ของสัตว์เซลล์เดียวเนาะเพิ่มเข้าไปถึงหกชนิดเลยจากสูตรฝาเหลืองนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนอยากใช้เอ่อแบบครบจบเลยแนะนำเป็นตัวฝาสีทองนะ ฝาสีทองเลยนะคะ ครบจบทุกปัญหาเลยค่ะ หนึ่งขวดตัวนี้จะบรรจุหนึ่งลิตร หนึ่งพันซีซีนะคะหนึ่งลิตรค่ะ เหมือนกับตัวสีเหลืองเนาะฟ้าฝาทองตัวนี้สัตว์กินได้ทุกช่วงวัยนะคะ แล้วก็กินได้ทั้งโคกระบือหมูแพะแกะไก่ไก่เนื้อไก่ไข่เป็ดไข่ม้าหนูนากบปลาเลยนะ